มีค่ะแต่งแล้วด้วย <laughs> ก็มนนะคะน้ำมนต์นฤขัตพิชัย ก็ทำงานงานโรงแรมอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งแต่งงานย้ายมาอยู่กรุงเทพ เริ่มใช้ dating app น่าจะประมาณ สามสี่ ปีก่อนโควิดอะค่ะ เมื่อก่อนมนอยู่ภูเก็ต แล้วเรารู้สึกว่าสังคมต่างจังหวัดอะค่ะมันจะมีความแบบเล็กๆ นิดนึง ฉะนั้นมันจะแบบรู้จักกันหมด แล้วเวลาจะเดทใครมันก็ถ้าเป็นญาติเขาเราก็คุยไม่ได้ เรารู้สึกว่าเราอยากเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นมาเจอคนที่อยู่ในที่อื่นๆบ้าง ก็เลยเริ่มใช้ Coffee Meets Bagel แล้วก็พินตัวเองอยู่ที่กรุงเทพ จริงๆ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นโอกาสที่เราจะได้เจอคนจำนวนมากขึ้นในเวลาที่น้อยลง แทนที่เราจะต้องเจอเพื่อนของเพื่อนตามงานวันเกิดงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องออกจากบ้านก็ได้ เหมือนอย่างมนตอนที่เจอแฟนคนนี้ค่ะ ก็คือเป็นช่วงโควิด ซึ่งเราไม่ได้เจอใครเลย ก็รู้สึกว่ามันเป็นการที่แบบว่าเอาโอกาสมาหาตัวเอง เราจะคุยบ้างหรือน้อยแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับเรา คือเรามี choice หมดในการที่เราจะเลือก คือจริงๆมันว่าเออ issue หนึ่งของสาวไทยก็คือเราขี้อาย แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราแบบ hard sell มันจะดูไม่ดี ไม่ได้บอกให้ทุกคน hard sell นะ เหมือนถ้าเรามองเราตัวเองเป็นสินค้า ถ้าเรามีของดี แต่เราขายไม่เป็นอ่ะ ใครจะมา swipe เรา แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นของดี แล้วเรารู้จัก marketing อีกอ่ะ เรายิ่งมีโอกาสเข้ามาเยอะในการที่ว่าเราจะเป็นผู้เลือกด้วย จริง ๆ มนเป็นคนหนึ่งที่เคยมีความคิดแบบหัวโบราณเกี่ยวกับแอปมาก่อน ย้อนไปเมื่อแบบสี่ห้าปีที่แล้วว่าแบบเราก็คิดว่าเฮ้ยเจอกันออนไลน์มันจะรักแท้จริงเหรอ จะเจอคนที่ดีเหรอ แต่มันก็ต่างอะไรกับการที่เราไปผับแล้วไปเจอคนที่เข้ามาออนไลน์ออฟไลน์มัน blend เป็นสิ่งเดียวกันแล้วอะค่ะ แล้วก็การเดทมันก็ทำให้เรามีโอกาสในการที่เจอคนที่ใช่มากขึ้น ถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองก็ไม่มีใครทำให้เราอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่แทบจะไม่ได้ต่างกับการไปเดทปกติเลย เราไปเดทที่ไม่ใช่แอปอะค่ะ มันก็เจอคนดีและคนไม่ดี ในแอปพลิเคชันก็เหมือนกัน เราจะไปหวังว่าเราจะเจอคนดีแบบว่า สิบ คนเป็นคนดี สิบ คนเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ มนคิดว่ามันขึ้นอยู่กับแบบวิจารณญาณด้วยเราก็ต้อง save ตัวเองระดับหนึ่งด้วย แล้วก็คุยกันระยะหนึ่งก่อนที่ไปเจอครั้งแรก ต้องแบบเลือกสถานที่ที่แบบว่าพลุกพล่านคนผ่านไปผ่านมาเยอะหน่อย ส่วนตัวมนก็คือจะแบบว่าให้เพื่อนโทรไประหว่างที่เดทอยู่ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีให้เพื่อนลองโทรมาเช็คว่าโอเคไหมเรายังปลอดภัยดี ถ้าเรารู้สึกว่ามาเดทครั้งนี้มันไม่โอเค คุยแล้วไม่ flow เราอาจจะแบบมีข้ออ้างในการออกไปก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าฝากจริงๆอาจจะบอกว่าลองเถอะมันไม่มีอะไรเสียหาย เพราะว่ามันแบบยุคสมัยนี้แล้วอะคืออย่างมนตอนแรกก็ worry ว่าในงานแต่งเราจะพูดยังไง ตอนแรกถ้าผู้ใหญ่ถามมันก็จะบอกว่าเพื่อนของเพื่อน แต่ว่าปีนี้มัน สองพันยี่สิบสอง แล้วมนก็เลยเลือกที่จะเอาใส่ใน presentation ไปเลย ว่าอ๋อเราเจอกันผ่านแอป เพราะเราก็ไม่อยากโกหกผู้ใหญ่ว่าเราเจอกันยังไง แขกที่เขาไปงานอะจะได้รับรู้ว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วของแบบผู้หญิงสมัยนี้ อย่างเราเล่นโรลเลอร์สเกตเล่นเซิร์ฟสเกตเจอเพื่อนบางคนใน ไอ จี ก่อนที่จะเจอเขาตามสนามเล่นที่นัดกันไปเล่น เรารู้สึกว่าถ้าเราเจอเพื่อนออนไลน์ได้อะเราก็สามารถเจอแฟนหรือเจอคู่ชีวิตออนไลน์ได้เหมือนกัน